เออ ดังนั้นจะให้ข้าช่วยอะไรเจ้าเหรอ อ๋อง่ายๆข้าเจ้ามาร่วมงานเลี้ยง ในวังคืนวันพรุ่งนี้เท่านั้นเอง เจ้าเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นอกนั้นข้าจะเป็นคนจัดการเอง แม้ข้าจะมีสหายมากมายทว่าเจ้าก็รู้ว่าพวกเขาเป็นเพียงมิตรจอมปลอมเท่านั้น พวกเขาสนใจแค่ฐานะของข้า ข้ารู้สึกเดียวดายมากเลย โอ้ย ตกลงข้าตกลง พรุ่งนี้ใช่หรือไม่ไปข้าไป เย่สำเร็จวิธีนี้ได้ผลจริงๆ <laughs> เวลาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้ เผยมู่ไปน่าจะอยู่ที่ราชวังแคว้นชูแล้วสินะ ฮะ แย่แล้ว เหตุใดจึงต้องมาปะหน้าเขายามนี้ หากเขาเชื้อเชิญเรากลับจวนไปพร้อมกันจะทำยังไงดี จะต้องหาข้ออ้างรีบเผ่นนี้ จะต้องหาข้ออ้างรีบเผ่นนี้ เออเออข้านัดสหายเอาไว้ว่าจะไปดูร้านเครื่องประดับเปิดใหม่ ยังไม่อยากกลับจวนตอนนี้ <laughs> อืม ข้าเองก็จะไปหอสมุดเช่นกัน เออ งั้น เออ ค่อยเจอกันที่จวนนะ อืม อันตรายจริงๆ ดูสภาพเจ้าตอนนี้สิ มีคนตามจับเจ้าอยู่หรือไรกันฮะ หยุดพูดนะ รีบไปที่พระราชวังแล้วจัดการกับปัญหาของเจ้าก่อนเถอะ นี่เจ้าจะแต่งกายเช่นนี้ไปงานเลี้ยงในวังจริงหรือ อ๋อ เจ้านี่มันเรื่องมากชะมัดเลย จงหรวนนี่เจ้าเป็นสตรีจริงๆหรือไม่ ท่านพี่หวังอาภรณ์ของท่านวันนี้งดงามมาก ปิ่นปักผมของเจ้าก็งดงามเช่นกัน หยานเอ๋อวันนั้นที่ลูกกล่าวว่าจะพาสตรีในดวงใจมาให้แม่ยนชม วันนี้นางมาหรือไม่ มาพี่ค่ะ นางอยู่ที่ อืม หายไปไหนแล้วไหนตกลงกันไว้แล้วไงว่าให้นางมาแสดงเป็นคุณหนูผู้สง่างาม ข้าอุตส่าห์ตั้งใจแปลงโฉมให้นางซะดิบดี นางคงไม่ได้หนีไปวิ่งตามจับจิ้งหรีดอยู่หรอกนะ หืม ตักตัก เป็นบุตรีคนโตของ จวนติ้งหยวนโหสินะ ช่างงดงาม ทว่าอาหยานกับนางเหมือนจะไม่มีความสัมพันธ์ ต้องไปมาหาสู่กันนี่นะ อาหยวนชอบนางจากใจจริงหรือ ชอบจากใจจริง เออเดี๋ยวก่อนเมื่อครู่ข้ากล่าวอันใดออกไปนะ ฮะ ดูเหมือนสตรีนางนี้จะมีฝีมืออยู่ไม่น้อยเลย ถึงได้ทำให้บุตรชายข้าหลงไหลได้เพียงนี้ ฮัดชิว สูดสำลักเกสรดอกไม้ซะได้ แบบนี้จะต้องขอเบี้ยชดเชยการบาดเจ็บ จากการทำงานจากเผยหยานซะแล้ว